ครับ สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์นักดนตรีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ขออนุญาตมาแนะนำนะครับ วิธีการโหลด user นะครับ โหลด user ในคีย์บอร์ด Yamaha รุ่น พี เอส อาร์ ห้าสิบ นะครับ โหลด user นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็โอเคครับ เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วครับ กดมาที่คำว่าโหลดนะครับ โหลดปึ๊บนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ให้ไฟตัวนี้หายไปก่อนนะครับ จะขออนุญาตเปิดแฟลชโอเคครับรอให้ไฟนี้หายนะครับ อ่านะครับ เมื่อไฟหายไปแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าหน้าจอข้างบนนะครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ แอล ดี ก็คือย่อมาจากโหลดนะครับ เท่ากับ ยู เอฟ นะครับ underscore ศูนย์ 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 หนึ่ง จุด ยู เอส อาร์ นะครับ ถ้าเจอตัวนี้แปลว่าเราเจอไฟล์ที่เป็น user แล้วนะครับ user หมายถึงว่าจะมีเสียงแต่งแล้วก็จังหวะนะครับ ที่ผมเซฟลงไว้เสร็จแล้วนะครับ ครับพอเจอตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วกดมาที่ next นะครับ next นะครับปึ๊บนะครับนะครับ เครื่องก็จะขึ้นเป็นสไตล์บวกอ่า register นะครับ ผมก็อ่าถ้าถ้าไม่เจอตัวนี้นะครับ ก็ให้ลองเลื่อนหานะครับ โดยใช้ปุ่มบวกลบนะครับ ลองเลื่อนหาดูนะครับ ถ้าเป็นสไตล์นะครับ หมายถึงว่าก็จะโหลดมาแค่จังหวะ หมายถึงจังหวะที่ผมอ่าอ่าเซฟไว้นะครับ อย่างเช่น ผมอาจจะมีการปรับความเร็วไว้แล้วนะครับ ปรับ tempo ไว้แล้ว ปรับความดังนะครับไว้แล้วนะครับถ้า regis หมายถึงเฉพาะเฉพาะเสียงนะครับ โอเคนะครับ ผมก็นะครับ พอเจอตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ กด next ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับปึ๊บนะครับ เครื่องก็จะขึ้นโหลดโอเคไหมนะครับ เสร็จแล้วก็ตอบไปเลยครับ yes นะครับปึ๊บนะฮะ เครื่องก็จะขึ้น executing นะครับ ก็ไล่ไปตั้งแต่ศูนย์นะครับ ขึ้นไปเรื่อยครับ รอจนเต็มร้อยนะครับ คือตัวนี้จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับไฟล์ที่ผมเซฟไว้นะครับ ถ้าผมเซฟไปหลายแบงค์มันก็จะต้องรอหน่อยนะครับ รอสักครู่นะครับ จนกว่าจะเต็มร้อยนะครับ ให้ไฟตัวนี้หายไปก่อนนะครับ อ่าถ้าขึ้น complete นะครับแปลว่าเสร็จแล้วนะครับกด exit ออกไปนะครับปึ๊บนะครับ เสร็จแล้วมาที่อ่าลองมาเช็ค จังหวะแล้วก็เสียงที่เป็น user ลองดูนะครับ อ่าโดยเข้ามาที่ ปุ่มฟังก์ชันนะครับ เข้าไปฟังก์ชัน เสร็จแล้วก็กด ใช้ปุ่มบวกลบครับเลื่อนหาให้เป็น เอฟ สอง นะครับ เอฟ สอง ปุ๊บ เครื่องก็จะขึ้น Regis Memory นะครับ แล้วกด next นะครับปึ๊บนะครับ ก็จะเห็นนะครับครับเป็นชื่อแบงค์นะครับ แบงค์ที่หนึ่งแบงค์ศูนย์หนึ่งนะครับ จะเป็น บี จี ขีดอีสานหนึ่งนะครับ หมายความว่าเป็น begin นะครับ เป็นจังหวะ begin แล้วก็เป็นเสียงแต่งจากพวกเสียงที่เป็นแนวอีสานเนาะ ก็จะมีพวกพิณพวกกีตาร์อะไร พอเจอตัวนี้แล้วนะครับ กด exit ออกไปนะครับ ต้องกดตัวนี้ให้ขึ้นนะครับ Regis Memory ด้วยนะครับ อ่าให้ไฟขึ้นตัวนี้นะครับแล้วลองกดลองหาดูนะครับ อ่ามาแล้วนะครับ แล้วก็ลองเล่นจังหวะดูครับ นี่ครับมาแล้ว begin นะครับ เสียงเสียงที่แต่งไว้ก็จะมานะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้แบงค์เนี่ยผมก็จะ บันทึกไว้มีทั้งหมด สิบ แบงค์นะครับสำหรับ user ตัวนี้นะครับ โอเคครับ นี่คือการโหลด user นะครับ สำหรับ สำหรับกรณีที่จะโหลด มาเฉพาะจังหวะอื่นนะครับ ที่นอกเหนือจากจังหวะที่อยู่ใน user ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็กดมาที่โหลดก่อนนะครับ โหลด นะครับปึ๊บนะฮะ เครื่องก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้หมายถึง user เราไม่ต้องไปโหลดนะครับ ถ้าจะโหลดแค่จังหวะให้ใช้ปุ่มบวกนะครับ กดไปเพื่อจะหาเฉพาะจังหวะนะฮะ จะเห็นจังหวะนะครับ กดไปเรื่อยครับ หาจังหวะที่เราต้องการนะครับ ไปเรื่อยนะครับ สมมุติในกรณีนี้ผมจะเอาจังหวะเป็นจังหวะรำวงแล้วกันนะครับ เจอจังหวะที่ต้องการแล้วกด next นะครับ next ปึ๊บนะครับ พอกดหนึ่งครั้งเครื่องก็จะถามว่าให้เก็บไว้ตรงไหนนะครับ รุ่นนี้ก็จะเก็บไว้ได้สาม สามจังหวะนะครับ สามที่นะครับ อ่าอันนี้เป็นจังหวะที่มีอยู่ในเครื่องแล้วนะครับ คือ begin ที่ผมลงไว้แล้วเนาะ ลง ลงใน user นะครับ อันที่สองเป็นลำเพลิน อันที่สามสามช่านะครับ สมมุติกรณีนี้ผมจะเอาลงแทนที่จังหวะสามช่าเนาะ พอเจอเจอจังหวะที่ต้องการอาเจอที่เก็บที่ต้องการแล้วกด next ครับปึ๊บ เครื่องก็จะถามโหลดโอเคไหมนะครับ แล้วก็ตอบ yes ไปเลยครับปึ๊บนะครับ อ่า complete เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาลองกดจังหวะที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ กดสไตล์แล้วก็เลื่อนหาดู นะฮะรำวงนะครับรำวงมาแล้วนะครับ ลองกดเล่นดูนะครับ นะฮะ อย่าลืมกดปุ่ม อย่าลืมกดปุ่ม Accom ด้วยนะครับ ถ้าไม่กดปุ่มตัวนี้ให้ไฟติดเสียงเบสเสียงคอร์ดจะไม่มานะครับ ปึ๊บสมมติ ผมกดคอร์ดดู นะครับ มันจะไม่มีคอร์ด ต้องกด Accom เปิดด้วยนะครับปึ๊บนะครับ เนี่ยฮะ fill ก็จะมีนะครับ fill A กับ B นะครับ fill A นะครับ ลองดู ขั้นตอนการโหลดจังหวะ คือการโหลดมาเล่นเฉพาะจังหวะมีประโยชน์ยังไง มีตรงที่ว่าเราสามารถใช้ปุ่ม freeze นะครับ กดไฟให้ติดนะครับปึ๊บนะฮะ กดแล้วทีนี้เวลาเราไปเล่นเสียงอื่นๆ จังหวะมันจะไม่เปลี่ยนนะครับ นะครับ ผมจะลองย้ายแบงค์ดูนะครับ ลองไปที่แบงค์อื่นเนาะ โดยกดมาที่ปุ่มฟังก์ชันนะครับ แล้วก็เจอ เอฟ สอง แล้วกดตัวนี้ครับ next นะครับ ปึ๊บนะครับ ผมจะลองไป แบงค์หก อ่า ก็ใช้ปุ่มนี้ครับ เลื่อนไปเรื่อยๆ นะครับ อ่า แบงค์หกนะครับ จริงๆนะแบงค์หกมันต้องเป็นจังหวะลำเพลินนะครับ แต่ลองดูว่าถ้าเรากดปุ่ม freeze นะครับ ให้ไฟติด มันจะเป็นจังหวะลำเพลินหรือรำวงนะครับ ลองดูพอเจอตัวนี้เรากดออกนะครับ exit อ่า exit นะครับ นี่ครับ มันจะยังจะเป็นจังหวะรำวงอยู่นะครับ ครับ ก็เล่นได้เลยฮะตัวนี้ ครับ อ่าสำหรับวิธีการปรับนะครับ ความดังเบาของจังหวะ แล้วก็เสียงที่เราโซโล่นะครับ เสียงที่เราเล่นมือขวาเนี่ยให้มันให้มันพอดีกันนะครับ อ่าผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ สมมติผมเล่นอยู่ เล่นแบบนี้ ครับ สมมติผมรู้สึกว่านะครับเสียงฝั่งเสียงโซโล่เนี่ยมันเบาไปนะครับ ปึ๊บ ผมก็เข้ามาที่ปุ่มนี้นะครับ กดมาที่มิกเซอร์นะครับ ปึ๊บหนึ่งครั้งนะครับ ครับกดมาที่มิกเซอร์หนึ่งครั้งจะเห็น มันจะขึ้นเป็น volume นะครับ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ ห้าสิบ อันนี้หมายถึงนะครับความดังของเสียงนะครับ ฝั่งมือขวานะครับ R ก็คือ right เนาะ อาร์ หนึ่ง มือขวาเท่ากับ ห้าสิบ คือฝั่งตรงนี้ฝั่งมือขวามันจะมีให้เลือกนะครับ voice อาร์ หนึ่ง กับ voice อาร์ สอง นะครับ voice ตอนนี้มันเป็น voice อาร์ หนึ่ง อยู่ คือถ้าเป็นกดไฟติดให้เป็น voice อาร์ สอง ด้วย อย่างเงี้ยครับ จะเป็นการเหมือนเป็นการผสมเสียงนะครับ สมมติผม รู้สึกว่ามันเบาไปนะครับ กดมาที่ตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ ให้มันขึ้นนะครับ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ ห้าสิบ นะครับ ก็เพิ่มขึ้นไปเลยครับ ใช้ปุ่มนี้นะครับปึ๊บหมุนไปเลยครับ ปึ๊บตามที่เราต้องการนะครับ ก็ลองเล่นดูครับ นี่ครับดังละ นะครับ ถ้ามันดังไปก็ลดลงนะครับ ลดลงนะครับ นะครับ นะครับ ทีนี้นะครับการทำทุกครั้งผมแนะนำให้บันทึกเอาไว้ด้วยนะครับ อ่าเพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาเรากดโซโล่กลองหรือว่าไปกดเสียงเสียงอื่นนะครับ มันจะกลับมาเป็นความดังเท่าเดิมก่อนก่อนปรับนะครับ วิธีการเซฟ ครับก็ให้ดูว่าเราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ข้างหน้านะครับหกขีดสามหมายถึงว่าเลขหกหมายถึงว่าเป็น blank นะครับ blank ที่หก สามข้างหลังหมายถึงปุ่มที่สามนะครับ มันจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สังเกตตัวนี้แล้วนะครับ วิธีการเซฟก็กด Memory ค้างไว้นะครับปึ๊บ แล้วก็กดปุ่มเลขสามนะครับ ปุ่มที่เราเล่นอยู่ปัจจุบันนะครับ กดปึ๊บนะครับ เพื่อนจะขึ้น Regis Memory นะครับ อ่า อย่างเงี้ยเสร็จแล้วนะครับ นะ แล้วลองกดเล่นไปที่อื่นดูนะครับ แล้วกลับมาที่สาม นะครับ มันจะมันจะอยู่ที่เดิมนะครับ โอเค ครับสำหรับการปรับเอฟเฟกต์นะครับ ก็นะครับอันดับแรกนะครับ ให้กดมาที่ฟังก์ชันนะครับ กดมาที่ปุ่มฟังก์ชันปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ปุ่มบวกลบเนี่ยครับเลื่อนหาคำว่านะครับ เอฟ สาม Digital Effect นะครับ เสร็จแล้วเจอตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ กดปุ่ม next นะครับ next ปุ๊บนะฮะ ตอนนี้มันจะขึ้นเป็น reverb นะครับ มันสามารถเลือกได้นะครับ จะมี reverb นะครับ chorus นะครับ ดี เอส พี นะครับ หรือว่า harmony นะครับ มีอยู่ สี่ อย่างนะครับ สมมุติผมอยากจะ สมมติตอนนี้ ผมอยากจะใส่เป็น Effect เป็น ดี เอส พี นะครับ ดี เอส พี มันก็จะมีหลายอย่างนะครับสำหรับกีตาร์มันก็จะมีทั้งเสียง phaser นะครับ เสียง delay นะครับ หรือเสียง distortion นะครับ overdrive ก็มีนะครับ กดปุ่ม next นะครับ ถ้าเจอตัวนี้ถ้าจะเลือก Effect ดี เอส พี อย่างอื่นนะครับปึ๊บนะครับ ตอนนี้มันเป็น <coughs> โทษทีครับ ตอนนี้มันเป็น ฮอสองนะครับ นั่นก็คือ reverb นะครับ ก็ลองกดไปดูนะครับ room ก็ reverb เหมือนกันนะครับ สมมติผมจะใส่เป็น Effect Delay แล้วกันนะครับ Delay อ่า มาแล้วครับ Delay ก็ลองเลือกดูนะครับ Delay มันก็จะมีอยู่ สองสาม อย่างครับ Delay นะครับ อพอเจอเอฟเฟกที่ต้องการนะครับก็กดปุ่ม next อีกทีหนึ่งนะครับ มันจะสามารถปรับตั้งค่าของเอฟเฟกได้อีกนะครับ อันนี้เป็น ดี เอส พี Return Level นะครับ ก็จะมีอ่ามีปรับ Effect Level นะครับ ในภาค Return นะครับ เสร็จแล้วก็กดย้อนออกไปนะครับ หรือว่ากดปุ่ม Exit ก็ได้นะครับ Exit ทีเดียวนะครับปึ๊บนะครับอ่าทีนี้ออกมาจากพวกฟังก์ชันนะครับ เสร็จแล้วก็เรายังสามารถมาปรับที่ตรงนี้ได้อีกนะครับ ที่ปุ่ม Mixer นะครับ กด Mixer ปึ๊บหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม Next นะครับปึ๊บไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีอันดับแรกเป็นเสียงนะครับ ความดังของเสียง อันดับที่สองเป็น Octave นะครับ อันดับที่สาม Pan นะครับ Reverb อันนี้ก็จะมี Reverb ด้วยนะครับ ปรับ Reverb ได้อีก Chorus นะครับ ดี เอส พี นะครับ ตอนนี้มันขึ้น ดี เอส พี อ่า ดี เอส พี Depth อาร์ หนึ่ง เท่ากับ เก้าสิบหก นะครับ ถ้ามันเยอะไปนะครับ เราก็ลดลงได้นะครับ ใช้ปุ่มนี้ครับ หมุนปรับได้เลยนะครับ เนี่ยฮะ นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ นะครับ อ่าสมมติปรับค่าที่ต้องการเสร็จแล้วนะครับ เราต้องเซฟไว้นะครับ ไม่งั้นมันจะหายนะครับ มันจะหายไปก็คือมันมันจะเป็นค่า ตามที่ก่อนที่จะปรับนะครับ ก็เช็คที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวเลขข้างหน้าจะเป็น แบงค์นะครับ แบงค์ที่หนึ่งข้างหลังก็ที่เลขสองก็จะเป็นอยู่ปุ่มที่สองนะครับ หมายถึงปุ่มนี้นะครับ ปุ่มที่สองนะครับ มีการเซฟนะครับ เมมกด memory ค้างไว้นะครับ กดปุ๊บแล้วกดปุ่มเลขสองนะครับ ปึ๊บนะครับ register memory ขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วกำลังเซฟนะครับ เซฟเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ